ไปแล้วอดแล้ว หมายตาย
กุ้ง
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ pongposamton นะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจาก PP Fishing นะครับ ให้มาเปิดกล้องให้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับแพสีฟ้านะครับ เดี๋ยวนี้เราจะลงเรือไปตกปลาแม่น้ำกันครับ ได้รับ สนับสนุนจากแพสีฟ้านะครับ เรือนะครับ น้าเก่งนะครับน้าเก่งจะพาเราไปตกกันนะครับ นัดกับพี่ทอนไว้แล้วครับพี่ทอนจะอยู่กับเรืออีกลำหนึ่งครับ วันนี้มีคอนเทนต์ครับ สองเรือสองลำจะแข่งกันครับ
ฝั่งเหนือฝั่งใต้นะฝั่งเหนือฝั่งใต้จะแข่งกันวันนี้
ฝั่งเหนือฝั่งใต้จะแข่งกันครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าทริปนี้ จะมีปลา ลำไหนจะได้ปลาเยอะกว่ากันนะครับ เดี๋ยวไปตามดูเลยครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงหมายแล้วนะฮะพอดี นะฮะณทรรอนั่งรออยู่นู้นฮะ
เฮ้ยเฮ้ย ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
ก็จะมีณทรนะฮะทีมงาน PP Fishing ของเราแล้วก็
6 โมงเนี่ย
ณทนนะฮะ MT และสไตล์ แล้วก็น้องบอสนะฮะ ตึงเปียกฟิชชิ่ง มารออยู่หน้าหมายแล้ว
เยอะมากเลยอะ
น้ำหัวเข้าแล้ว
ไปไหนกันน่ะ แน่เขาตกปลาอยู่ไอ้นุ่ม ไอ้หนูไปเล่นที่อื่นเลย
นะครับ ตอนนี้เราก็ถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นระหว่างล่องเรือนะครับ ได้เจอกับน้าทรนะครับ ตกลงกติกาอะไรกันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็แยกออกมาตก ตอนนี้เพิ่งได้ลงเบ็ดครับ เดี๋ยวมาตามดูตัวครับ ว่าจะมีตัวกินไหมครับ โอเคครับโอ้โหสั่งเขาว่า สั่งเขาว่าเอาแล้ว
มาแล้วครับแต้มแรก
เขาว่าสั่งเขาว่า
ผมก็กดแต้มแรกมาฮะ
กระเบน เอ้ยแมงกะพรุนแมงกะพรุน โอ้นี่ถุงเหยื่อแน่นอนอันเนี้ย โอ้โหมันจะเข้าปากด้วยงั้น แต้มแรกมาแล้ว
แต้มแรกครับแต้มแรก
อะไรไม่รู้
ครับเดี๋ยวรอชมตัวต่อไปนะ อันนี้เป็นแค่ออเดิร์ฟนะอย่าเพิ่งตกใจกัน นพงษ์นะ
ไม่แต่น่าจะปล่อยแล้ว หรือมันอยู่กับดอน
เฮ้ย พี่ครับพี่ครับแล้วเวลาพี่จะออกพี่ออกไงครับเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวหมุนหัวเอา
เฮ้ยเอกลำกับลำเอกเราตัดเครื่องดันเข้าไปหาเขาเลย
อ่านเข้าไปอีกแง่ปากอ่ะข้างนอกเอา
โดนนะฮะนพงษ์โดนแล้วครับ ปลาสวายนะครับ
โอ้ตัวขนาดนั้นตายแน่
ตัดมันลากอย่างปลา ช่อน
นะครับ สวายตัวแรกมาแล้วนะครับ จากที่ลองเปลี่ยนที่ตีดูนะครับ ว่าให้มันตื้นอีกหน่อยหนึ่ง ได้แล้วตัวแรกแต่ยังไม่ใหญ่ครับ เดี๋ยวเราตามหาตัวต่อไปว่าจะมีอีกไหมครับ
ตีย้อย
ต้องนั่งวัดอ่ะ
ลูกเล็กหน่อยก็ได้ ลูกเล็กหน่อยก็ได้ มันจะได้ตีขนาด
มาติดมือมา
ก็พึ่งพาได้คนเดียวก็มั้งลำนั้นน่ะ
เหี้ยก็มันดึงสวายอย่างปลาช่อนไอ้สัตว์
ไอ้โอ้คุณดิ้นโดนพักตบมาเลยอ่ะ ตบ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 
ใช่ไหมล่ะ อีกหนึ่ง
ปลาปะ
ปลาพี่
ปลาอะไร
สวาย
ยังไม่เห็นเลย ไปรูปไปแล้ว ไปอยู่
อีกหนึ่งแต้มนะฮะของครับผม เรียบร้อย หลุดไปแล้วนะฮะ
โอ้เบ็ด ไม่น่าใจร้อนเลย
ขาดอ่ะ ก็เบ็ดขาดนะฮะ
ไม่น่าใจร้อนเลยใจร้อนไปหน่อย ตรงไว้สักหน่อยก็ได้ แต่มันกินเบาอ่ะตึ๊ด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  มาทำไม
เอา
อีกหนึ่งตัวนะฮะ อีกเลย
ไป นี่
ฮะ
ขาดอีกแล้วนะครับ
ไม่ขาดไม่ขาดหลุด
อ๋อตัวนี้หลุดนะฮะ
เบรกไม่ออกไงก็คือกะเล่นตายเลย เล่นเบรกตาย กินเบา
รอบที่3นะครับของนับ
บอกแล้วแหวกเลย
เหมือนเดิมนะฮะ
ตรง
เชี่ย มัวแต่เล่นเบรกเปิดเบรกไม่เห็นแม่ง
เอาไงขยับเขาไหม
วงสวิงแม่งเลยนะแคบแคบ ไม่อยากขยับผักเลยกลัวมันตื่นนะ
แค่นั้นก็เอาตกต่อ
พยายามก่อนขอพยายามก่อนนะ เอาให้ได้ นิดเดียวขออีกเส้นเดียว
ไอ้รักไม่มานั่งกอผักตบนี่ถ่ายอ่ะ ไหนก็ลุยลงมาแล้ว เออ มึงจะได้ บรรยากาศที่ฟินเวอร์
ท่านผู้ชมได้ยินเสียงคนไม่ได้ปลาไหมครับ คนไม่ได้ปลาอยู่ในซอกเรือนะฮะ
ตรงเนี้ยผักตบกอเดียวอะไม่ออกมาแดกอะ
ดันเข้าไปไหม
นี่ครับโดนพงศ์
นั่นแหละให้พี่ออกกำลังกายไว้พี่จะได้มีแรง
ไอ้สัตว์
เฮ้ยตอนแรกผมนึกว่าปลาไม่อยู่แล้วนะพี่นึกว่า
นักเก่งจะโดนแล้วนะฮะ
เฮ้ยเอาอีกแล้วเว้ยเฮ้ย
โอ้โหเรียบร้อยครับขาดครับ
ขาด
ต้องส่งไว้อ่ะ
เอ็นหรือหมอย
ก็นักเก่งก็ขาดไปนะฮะ
ขาดเหรอ
ครับ ใช้ได้ตกไงมาเลยได้
นั่นใช่เอ็นหรือผม
หมอย
หมอย น้องเก่งใจ
นพงษ์โดนแล้วนะฮะ ปลาสวายฮะ
เฮ้ย เลิกไปเลย
กินน้ำตื้นๆนะฮะ
ตัวแรกตัว
เบาได้เบานะ
แล้วถ้าคัน
ยอมแล้ว What the fuck
ตัวที่สองนะ
ตัวที่สองของวัน
ของวันนี้นะฮะ
หลังจากหลุดขาดไป 2-3 ตัวแล้ว
โอเคครับ
ติดตามหาตัวต่อไปครับ
นี่ฮะลักษณะหมายที่เราตกกันนะฮะ ดู <laughs> ลุยขี้เลนมาตกกันนะฮะ ก็กินตื้นๆนะปลาสวาย ไม่จำเป็นต้องตีไกลนะ กินชายฝั่งฮะ
ไอ้เหี้ยพูดเก่งจริงๆไอ้สัตว์หลังกล้องเนี่ยไม่รู้คุยคุยแล้วหนา โอ้โหให้ออกหน้ากล้องเลยสัตว์ยิ้มแฮ่แฮ่แฮ่
เดี๋ยวเรามาลุ้นนักเก่งกันนะครับ กินนพงษ์ซัดไป2ตัวแล้ว หลุดไปหลายตัวเหมือนกัน
50 เต็มนะจะตีลูก เนี่ยยืนนะตี